สวัสดีสามท่านเลยครับ
ครับ
ผมวามฉันยามยันกำลังครับครับ
ฟ้าประทานดาบรันสารคาม ใช่ไหมแฟนๆเยอะนะ เอฟ ซี เยอะนะ
ใช่ครับ
เอฟ ซี เยอะนะเราอ่ะมีรายการวันไหนอ่ะ
ตรงนี้
วันที่
วันที่ห้าครับ
วันที่ห่างครับ
วันที่ห้ามีนา เจอกับ
เพชรสีทอง
เออ
เพชรสีทอง
สอสักกริน
สอศักริน
แล้วตอกแจงครับ
สองแสนเลยนะ
ครับ
เดิมพัน
เดิมพันสองแสนนะ
ครับ
เขาสูงกว่านะ
ตัวโบราณครับจะนำกันครับ
เอ้ยเท่าเท่ากันเหรอ
เท่าเท่ากันก็เขาจะลอยลอยลอยฝ่าลอยฝ่า
อ๋อเราดูเขาสูงกว่าเออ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 เคยต่อยกันไหม
แล้วตอนนี้ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยต่อย
ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนอืม
ก็ตอนครับ
เขาน่ากลัวลูกไหนบ้าง
แต่เขาจะตายครับ
เข่าเข่า
ครับ
เออ
ต่อยมันด้วยครับ
อ๋อเมื่อกี้เห็นพี่พลช่วยสอน
ครับ
เอาหมัดไปต่อย
แล้วต่อยครับ
ปุ๊บหลบก่อนแล้วปุ๊บปุ๊บ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ
ทำกี่โลอะ
ครับ
ประมาณสามโลครับสามโล
ทำสามโล
สามโล
เจ็ดสามโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆเลยเท่าไหร่
ห้าแปดห้าแปดห้าแปด
อา
ห้าแปด
อาสิบหกครับ
ห้าสิบหก
ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดได้ไม่ปล่อย
ห้าหกห้าเจ็ด
ครับ
ครับประมาณ
เออ ไม่เชื่อพี่ไม่เดา
นี่เป็นนักมวยที่เกือบเกือบได้เงินล้านน่ะ
ว่าห้าแปดไม่ใช่ <laughs> ทำไมกับได้เงินล้าน
เกือบได้เงินล้านอ้อมน้อยจำได้ไหม
อาชีพ โจเซฟโจเซฟ
หน้าผ่านเลยอ่ะโอ้โหวันนั้นถ้าผ่านนี่เป็นนักมวยเงินล้านอาชีพล้านฝ่า
เออ โจเซฟนี่กี่รอบเนี่ย
สองครับ
นี่เขามีคนในคอมเมนต์บอกให้อยากให้เจอโจเซฟอีกนะเอาไหม
ไม่ไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอะน้ำหนัก
น้ำหนักต่างกันครับ
โจเซฟโตแล้วโจเซฟโตเนี่ยโจเซฟโตใช่
เราใหญ่ขึ้นโจเซฟมันใหญ่ขึ้นไปแล้ว นะครับเอามาฝั่งนี้บ้างฟ้ามีชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อก่อนเด็กๆนี่เขาบอกว่าโอ้โหหาตัวจับยากกับภาคอีสาน
ครับ
เออชื่อชื่อเดิมชื่ออะไร
ชื่อฟ้ามีชัยครับ
ฟ้ามีชัยนี่แหละใช่ไหมครับตอนนั้น รุ่นรุ่นนั้นมีใครบ้างที่เราชกชก
ก็มี เพชรศรีนินมีดินทองครับ
เออ เบอร์หนึ่งได้ไหมเราอะ
ครับ
ตอนนั้นกี่ปอนด์
ตอนนั้นก็สามสิบกว่าครับ
สามสิบปอนด์เมื่อกี่ปีมาแล้ว
สองสามปีขึ้นหลังครับ
อืมแล้วก็เกเร
ครับ
หายไปกี่ปี
หายไปประมาณปีหนึ่งครับ
หายไปปีหนึ่งก็ไม่นานเนาะ อืมเนี่ยหนุ่ยเป็นเอดหายไปห้าปียังกลับมาได้เลย หนุ่ยไดโนเป็นเอดหายไปห้าปียังกลับไปนักข่าวได้เลย
เดี๋ยวถามอะไรกินกินอะไรเข้าไปทำไมอ้วน
เออทำไมอ้วนจัง
ไม่ได้ซ้อมนานครับ
ไม่ได้ซ้อมนานกลับมาภาคนี้เนี่ย ชกไปกี่ไฟต์แล้ว
สามครับ
สามไฟต์ไม่ต่อเนื่องเพราะมีโควิด
ครับ
ใช่ไหมครับไฟต์แรกเจอกับ
รุ่งเรืองเล็กครับ
แพ้ชนะ
ชนะครับ
ที่
ปทุมรัฐครับร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดไฟต์ที่สอง
เจอกับน้องคายครับ
หนองคาย
เอฟ เอ กรุ๊ป
ที่
ที่รังสิต
ทู โฟร์ ยู แพ้ชนะ
ชนะครับ
ชนะไฟต์สาม
เจอกับเอ่อ
พร้อมรบ
ฟอร์มลบครับ
พร้อมรบ
แพ้ครับ
แพ้ครับเพราะวันนั้นพร้อมรบมาแทนหรือเปล่า
ครับ
มาแทน
เอาถ้ามาแทนน่ากลัวพร้อมรบเป็นมวยที่ ซ้อมน้อยต่อยดี
รู้รายการไม่ได้
ครับผม <laughs> เอาแล้วภาคนี้กลับมานี่ตั้งใจยังไงบ้างอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าสิบเก้าครับ
อุ้ยสิบเก้ายังชกได้อีกนานใช่ไหมพี่อันได้อีกนาน มองไงบ้างครับกลับมาภาคนี้
ก็ ตั้งใจครับเยอะกว่าเดิมครับ
ตั้งใจ เออไม่ติดสาวนะ
ไม่ติดครับ
หรือว่าสาวมาติดเรา
ไม่มีครับ
เออ ก็ตั้งใจ มีโปรแกรมยังครับ
น่าจะยี่สิบหกมีนาครับ
ยี่สิบหกต่อยใครครับ
ยังไม่ทราบครับ
อ่าชายเล็กชายเล็ก
ชายเล็ก เคยเห็นเขาต่อยไหม
ก็มีดูดูอยู่ครับ
อ่า ตอนนี้ล่าสุดนี่ซ้อมเข้มข้นหรือยังครับหรือว่าไปเรื่อยๆก่อน
ยังครับเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ่าพี่พลช่วยเทรนอะไรบ้างตอนนี้ที่เป็นจุดอ่อนของเราอยู่
ก็มีหมัดนี่แหละครับ
มีหมัด
ครับ
พิกัดที่ชกถนัดที่สุดตอนคืนกี่ปอนด์นะครับ
ก็ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า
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 ครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ไปปล่อยก็หกสิบสองหกสาม
หกสิบสอง
หกสิบสามครับ
หกสิบสามโดยประมาณเอาเราบ้างขยับมารีบมาเลยมาขยับมาเลยมา แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรเดินชนดาบรันสารคามครับ
ก่อเต่าอีกรอบไหม
ได้ครับ
<laughs> ก่อเต่ากี่รอบ
สี่รอบครับ
นี่ก็เบอร์หนึ่งภาคอีสานเหมือนกันตอนนั้นพิกัดเท่าไหร่ที่เป็นเบอร์ต้นๆร้อยปอนด์ไม่ถึง
กายร้อยปอนด์ครับ
อ่าร้อยปอนด์ตอนนั้นมีใครบ้างนอกจากก่อเต่า
กต่อเพชรนำชัย พวกลมโชย
ลมโชยเพชรนำชัยก่อเต่า
แล้วก็ อีกเยอะครับอีกเยอะ
ประมาณนี้แหละ อือ ก่อเต่านี่สี่รอบเลยเหรอเป็นไงบ้าง
ครับ ชนะหมดครับ
ครั้งแรกเดิมพันไหม
ครั้งแรก โชคนานนะครับ ครั้งที่สองเดิมพันแสนกว่า
อืม
ครั้งที่สามก็แสนกว่า
อืม
ครั้งที่สี่หมื่นบาทครับ
โอ้กับก่อเต่าคนเดียวกินเกือบสามแสนเลยนะ
ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อแล้วมีแล้วแล้วแล้วอีกแล้วคนอื่นก็ก็ชกกันบ่อยไหมกับลมโชยกับอะไร
ลมโชยก็ หกเจ็ดครั้งครับ
อืมแล้วใครอีกคนนึง
เพียงใจสองครั้ง
เพชรนำชัยสองครั้ง ชนะหรือแพ้
ชนะครั้งหนึ่งแพ้ครั้งหนึ่งครับ
เออก็ปล่อยไว้ให้มันเป็นสถิติแบบนั้นไป
ครับ
นะครับกับเพชรยินดีที่มาชกได้กี่ไฟต์แล้ว
ไฟเดียวครับ
แพ้
แพ้
<laughs> แพ้ใคร
แพ้เดชเพชร วอสังอภัยครับ
อ่าเป็นยังไงครับวันนั้น ก็ชกสนุก
ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้รับการชูมือ
ครับ
เราเป็นมวยชกสนุกมากแล้วภาคอีสานแฟนคลับเยอะจริงไม่จริง
ครับ
เห็นว่าหมอลำมาติดด้วยเหรอ เหรอจริงปะ ไม่จริงเหรอ แต่ว่าแฟนคลับเยอะนะ
ครับ
เออ มีกี่คนได้ที่เป็นแฟนคลับเรารู้ไหม เป็นร้อยไหมเป็นพันไหม
น่าจะเยอะอยู่ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ รู้ได้ยังไงว่าแฟนคลับเยอะเวลาชกเวทีต่างจังหวัดเขาตามมาดูเหรอ
ดูครับ
จริงเหรอ
ครับ
ชูป้ายเลยไหม
ไม่ได้ชูป้ายครับ
อ๋อจริงเหรอเป็นเป็นเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็คนติดตามเยอะอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ กับชายเล็กพิกัดเท่าไหร่พี่
ไอ
เอ้ยไม่ใช่กับใครต่อยใครนะ
อันนี้อันนี้เขาก็ต้องไปต่อยวันที่สิบสามมีนาที่ชลบุรี
มีมีรายการยัง
อ่า
อ๋อไป
ดำเดือดครับ
ไป ดำเดือดไปต่อยสิบสาม
ลำเดือดพุ่มม่วง
ชลบุรีรองทัดจัดเคยต่อยไหมดำเดือด
ยังไม่เคยเจอ
อันนั้นเก่งภาคตะวันออก อันนี้เก่งอีสาน
ได้เสียคู่นี้
ได้เสียเดิมพันไหม
เดิมพันครับ
เดิมพัน
สี่แสนบาทครับ
สี่แสนบาทอีกแล้วโอ้เราเป็นจอมเดิมพันนะ
ครับ
ปกติแล้วไฟที่เดิมพันจะไม่ค่อยพลาดหรือว่ายังไง
ไม่ค่อยพลาดครับ
อ๋อถ้าไม่มีเดิมพันเนี่ยไม่พันมือดีกว่าเนาะ
ครับ
เอาบอกแฟนคลับหน่อยจะชกเมื่อไหร่
ชก วันที่สิบสามเดือนมีนานะครับ
อ๋อ
ชกอยู่ชลบุรีนะครับ
ครับ
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ก็ดูทางทีวีเอาน่าจะมีถ่ายทอดทางทางเคเบิล
ครับ
ถ้าเป็นไปได้อย่าไปเพราะว่าโควิดยังไม่สงบ
ครับ
นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ